มาดูความรักลูกรักเมียของคุณกิติกันนะคะ เนื่องจากเราไปเที่ยวกันหลายสัปดาห์มาก วันนี้ทำงานเสร็จคุณกิติและผองเพื่อนพาดิฉันมาคีบตุ๊กตาเพื่อไป spoil ลูกกันค่ะ ถ้าใครมาประเทศจีนแล้วเห็นพวกร้านคีบตุ๊กตานะมันจะใหญ่แล้วก็เยอะมากแล้วตุ๊กตาคือน่ารักซานซานไม่เจอพ่อหลายวันก็คือไม่ยอมนอนใกล้พ่อเลยนะคะ คุณกิติบอกว่าอยากได้ตุ๊กตาเยอะๆไปฝากลูก มันค่อนข้างจะเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ยังไม่หยุดค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาก็คีบเอาคีบเอานะคะดิฉันบอกแล้วว่าพรสวรรค์ทางด้านกีฬาของคุณกิตินั้น มีเยอะถึงขนาดที่เจ้าตัวก็ยังไม่แน่ใจว่าฉันคีบตุ๊กตาได้จริงๆหรอล่าสุดก็คือตุ๊กตาขนจุกหลุดเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงกูก็งงว่าทำไมมึงไม่เอาตังค์ไปซื้อตุ๊กตาเลยจะมานั่งคีบทำไม ผลประกอบการคุณกิติประมาณ100หยวนนะคะ ก็ได้ตุ๊กตามาเท่านี้ถ้าคีบได้หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะนับเป็น1แต้มนะคะ เราสามารถเอาไปแลกเป็นตัวใหญ่ได้ด้วยแต่คุณกิติบอกว่าไม่ต้องหรอกเอาเป็นตัวเล็กๆนี่แหละลูกชอบเยอะดี และใช่ค่ะถุงตุ๊กตาคือใหญ่กว่าตัวซันซานไปอีกกลับมาจีนรอบนี้โดน spoil หนักกว่ารอบที่แล้วอีกลุงป้าน้าอาก็คือซื้อลูกโป่งมาให้เต็มบ้านไปหมดเพราะเวลาที่อยู่กับบีมที่ประเทศไทยอ่ะซันซานเวลาจะซื้อของเล่นอ่ะเขาจะสามารถเลือกแค่สิ่งที่ชอบที่สุดเพียงแค่อย่างเดียวพอมาเจอของเล่น feel บุฟเฟ่ขนาดนี้เขาก็คือทำตัวไม่ถูกนะคะพร้อมกับตั้งคำถามกับแม่ว่า
มาทำไมที่ขอจะ
อาเวรกรรมคุณกิติก็คือคีบตุ๊กตาไปเป็นชั่วโมงแต่ลูกบอกว่าทำไมแม่ซื้อให้ <laughs> ซึ่งซานซานก็ยังไม่หยุดตั้งคำถามไม่รู้ว่าเขาสงสัยหรือว่าเขาระแวง
ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะสะใภ้ดีเด่นแห่งปีนะพ่อแม่สามีหุงข้าวหอมมะลิไว้ให้ ซึ่งในจีนคือบอกเลยว่าหายากแล้วก็แพงมากน้อยเอามาคลุกน้ำปลาก็ยังอร่อยมือขอบคุณท่วมหัว
อย่าง ยก